กุนเชียงหมูยอไส้กรอกหมูล้วนนะครับจากผลิตภัณฑ์เกษตรกรจังหวัดบึงกาฬของฝากครับผมหมูยอกุนเชียงกับมีนะครับอยากได้อันหนังเนาะ
ไส้กรอกคือเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บแล้วครับอันไส้กรอกหมูล้วนครับ
ถุงเท่าใดนี่จ้ะ
กิโลละ220ครับผม
บ่
ครับมันจะเป็นไส้กรอกเปรี้ยวนิดนึงครับเป็นโบราณดั้งเดิมครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกุนเชียงครับ
เฮ็ดเองบ่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นของโรงงาน BPF ผลิตครับผมนะ
โอ้
รับสินค้าจากกันเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬไปแปรรูปต่อครับ
เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้ยแซ่บครับพี่ตัวนี้ลูกค้ามักเลยอันนี้ก็หมูยอหนังครับนี่หมูยอหนังครับหมูยอหมูล้วนครับ
อุ้ยอันนี้ บ่จ้ะ
ใส่แป้งหน่อยนะครับเนื้อหมูล้วนๆเลยตัวนี้
ห่อเองตินี่
แม่นครับผม
ห่องามเนาะ
ครับ
โอ้
ห่อละ50 บาทครับอันนี้ลูกชิ้นเอิ๊กไก่ครับ
อันนี้เด้สัน โอ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอิ๊กไก่ครับ
้ บ่
ครับ
เป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ
พวกข้ามาแตะไสนี่คือบ่ค่อยเห็นจักเที่ย
อันปีบึงบันครับผม
โอ้
อยู่บึงกาฬเท่านี้แหละครับพี่
อยู่ไสล่ะ
นี่ครับอยู่โค้งลงเรือนี่ครับอยู่โค้งเทคนิคครับ
บ่ โอ้เคยเห็นอยู่เด้เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ขี่ไก่ดูอยู่ซั่น
แม่นครับ ร้านที่ขายหมูขายสินค้าแปรรูปอย่างไรล่ะพี่อยู่หมองแล้วครับ
อันนี้อิหยังนี่อันนี้นี่
อันนี้แหนมสามสั้นครับพี่กำลังสมพอดีเลยได้ครับนี่
บ่
ซื้อไปกับแก้มนี่คักเลยเหรอ มีหลายอย่างครับ
เป็นตากินอยู่เป็นตากินอยู่
ครับเอ้ยยังไม่ได้ขายอยู่ครับเปิด2 มื้อเรื่อยบูธหนุนเนี่ยบอกครับ
โอ้ เอาไปซะก่อนเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับเอ้ย
ถามมึงถามมึง
ครับผม
เป็นตาแซ่บอยู่
ครับ
เอาไว้ก่อน
ได้ครับ ถามคักถามแน่แท้เนาะ ใส่กรอกด้วยจ้ากุนเชียงหมูยอจ้าเห็ดสดๆใหม่ๆทุกมื้อนะครับ